เขียวกินนมแม่เร็วลูกเร็ว กินนม ให้ลูกกินนมลูก ให้ลูกกินนมวันที่ 2 แล้วจ้า กินนม กินนมได้ไหม ให้ลูกกิน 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 วิ่งมาทำไมเขียว ไป ไป ไปกินนมแม่แล้วลูก เร็วเร็ว จะได้โตเร็วเร็วเร็ว จะขยันป้อนเหรอ ไป ไปดูดเองเร็ว ดูดนมแม่เร็ว ไปกินเอาเอง ไป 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 เขียวน้อย ไปลูก ไป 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 ไปกินเร็ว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  ไป ไป ไปกินเร็ว ไข่มุกอะนะ คือจั่งกินโลด บ่พอฮอดชั่วโมง กินนมได้แหม เออ ไปกินนม กินนม เร็วเร็วเร็ว เข้าซอง เนี่ย มันอวยหนี
อวยหนี ตัวกระดูกสิไปหานม
แมงวันน่ะมันใจฮ้าย มันจะเกาะลูกมัน <coughs> ประเภทแบบบ่ต้องให้มันถอย <laughs> ให้ลูกกินนมลูก ให้ลูกกินนม เอ้ย ถอยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เร็ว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  กินนม วันที่ 2 แล้วเด้อ วันที่ 2 แล้ว บ่ขยันหานมให้กินเด้ ต้องกินเอง เร็วเร็วเร็ว แข็งแรงอยู่ แต่ว่าหั่นบ่ทัน แม่บ่ทันน่ะให้ เขียวน้อย เขียวเอ้ย เร็ว มาทางนี้ เร็วเร็วเร็ว มากินทางนี้ มา โอ้ย แมงอันนี้เยอะอุ ต้องดังไฟพร้อม มา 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 แล่นมาพี่ มา มา เต้นขย่องข้องแข้งอยู่แหละเพิ่น ฝนตกเมื่อคืนนี่บ่ฮั่วแถวนั้นบ่ แต่ว่าอันมันอันนี้สังกะสีอยู่แม่นบ่ บ่เด่นเข้ามา บ่ แต่มีตะแคนะ ตะแคมา ตะแคน้อยก็ยังดี มันสินอนอู่เพิ่นบ่ได้กางมุ้ง
บ่มียุง ฝนตก
บ่ ฝนตกบ่มียุง
บ่มีจักตัวเลยเมื่อคืนนี้
นอนเฝ้างัวน้อย นอนเฝ้างัวน้อยพี่น้อง เขาบ่ทันน่ะดูดนมแม่ได้ ต้องคอยดูแลมัน เอานมป้อนลูกเขาให้ก่อน ต้องคอยป้อนนม
คาบไว้
โอ้ย แล้วเลย แล้วเลยนี่ แม่ก็หวงบัดที่นี่
แม่ก็ปัดออก
ปัดออก ต้องมี ต้องจับ คือว่าล่ะ ต้องจับมัน จับไว้ จับแล้วให้แม่ ให้ลูก อัน เข้านมได้ จักอาทิตย์หนึ่งนี่สิบ่ดูดได้อยู่บ่ เพราะว่าเขาบ่ทันน่ะลิ้น หม่องลิ้น หม่องอันปากเขาบ่ทันแข็งแรงพร้อม เออ เพราะว่าให้เขาย่างแข็งแรงก่อน เขียวน้อย เขียว เขียวเอ้ย เขียว จ้า มาอัปเดตวัวน้อยน่ารักวันนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ